สวัสดีครับ ผมแว่นโคราช ตอนนี้เราอยู่กับช่อง YouTube พันเอกพันโท พี เค Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปคุยกับยอดมวยอัจฉริยะยอดมวยสองแบบพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ไปกันเลยครับ นี่ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับยอดมวยครับอาจารย์ฉายนะครับ นี่พระมีเก่งทั้งไก่เก่งทั้งคนนะครับนนท์สวัสดีน้อง
ดีครับ
เมื่อวานเป็นไง
สนุกสนุกครับเมื่อวาน
สนุกเนาะชื่อไก่ชื่ออะไรนะ เห็นประกรณ์บอก
ชื่อจริงๆมันชื่ออมหิตครับเทาอมหิต
แลมโบ้เหรอ อ๋อ เทาอำมหิต
แต่ก่อนเขาจำตัวผิด
อ๋อจำตัวผิด
มันมีสองตัวเมื่อวานมีเทาลัมโบ้เทาอมหิตสองตัว
เหรอเมื่อวานเดิมพันข้างอะไร
เมื่อวานสี่หมื่นสี่ครับเอ้ยเมื่อวานไอไอตัวตัวชนะสองหมื่นสองครับห้าสองหมื่นสอง
อ๋อข้างละสองหมื่นสอง
ใช่ครับ
โอ้โหมันตีนะ
ตีดีครับมันแข้งดีครับ
อืมไอไอช่วงนั้นพี่เห็นเป็นรองนะยกไหนช่วงนั้น
ยกแรกนะครับ
ยกแรก
ช่วงกลางยกอ่ะ
อ๋อช่วงกลางยก
ใช่ครับ
อืมนี่ลูกเหล่าเราเองป่ะ
ไม่ใช่เป็นลูกเราของของน้องที่อยู่โคราชครับ
อ๋อ
ไก่มันอกคดแล้วน้องเขาแบบเหมือนไม่ชอบเลยมันรู้
อืมแล้วแล้วสรุปพลิกกลับมาชนะใช่ไหม
กำมาชนะปลายสี่
ปลายสี่โอ้โหแบเบอร์เลยใช่ไหม
ก็สนุกอะพี่ตีกันมันเลยอะไก่
โอ้ พลิกไปพลิกมาเนาะพี่ดูในคลิปของประกรณ์แชร์มา
ใช่มันมีพี่ไปว่าต้นปลายอันแรกครับ
โอ้ไป
ตีกันพลิกไปพลิกมาเขาแข้งดีครับแข้งดีมากเขาตีตรงหู
อืม เหรอ
ตีลงชักทีเลย
โอ้โหแล้วแล้วช่วงช่วงที่กลับมาเป็นรองนี่ยกไหนน้อง
ยกแรกเลย
ยกแรกเลยเหรอ
มันราคามันไม่ไกลมันอยู่ห้าสี่สามสองห้าสี่สามสองอย่างเงี้ยครับ
โอ
แล้วเราไปโดน้เข้าหูลงมาชัก
อ๋ออืมกินแล้วกลับมากลับ
พอตีเข้าหูเสร็จปุ๊บเรามาไปลองห้าแล้วเราก็ตีตื้นตีตื้นตีตื้นขึ้นมา
อืม อืม อ๋อ
ตีตื้นมาเราแทงใต้ตาเขา
อืมอืมอืม
ใต้
แล้วแล้วพอพอมันโดนไปโดนมาอยู่ๆมันมันมาไหลให้เราตีเนาะ
ถึงไม่ไหลจริงๆเขาเป็นม้าล่อแหละแต่ทีนี้มันมันโดนเราแทงเขานี่แล้วมันวิ่งพอมองเห็นปุ๊บมันเลยไม่วิ่งมันเลยยืน
อืม อ๋อ อ๋อ ก็เลยเรียบร้อยเลย
ก็
อันสามนี่จะขาดแล้วมั้ง
ก็ตั้งแต่อันสองมันตัวตีครับ
ปลายปลายอันสองใช่ไหม
ปลายสองมันตัวตีครับ
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มสาวได้สาวค้างได้
อ๋อก็เสร็จเลยปลายอันสี่เรียบร้อย
ไม่ร้อง
ไม่ร้อง
แต่ว่าไก่ไก่ยอมตายครับตีตาย
อืม โอ้โหสุดยอดครับนี่แหมชกมวยก็เก่งแล้วก็มีไก่เก่งอีกโอ้โหอาจารย์ฉายครับสุดยอดครับ